สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปของสรุปผลลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ก่อนไปดูตัวเลขกันก็ มาดูคำเตือนก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผม ขอให้รวยให้รวยนะครับ มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ช่องเลขนาคราช ประจำวันที่ แปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา เลขนาคราชให้เด่นบนล่างนะครับ สอง เก้า สี่ นะครับ ผลที่ออกนะครับ สี่ ตัวบน เจ็ด เก้า สาม เก้า สอง สาม ตัวบนออก เก้า สาม เก้า สอง ตัวบนออก สาม เก้า สอง ตัวล่างออก เจ็ด เก้า บนล่างนะครับเราได้นะครับผมเข้า เก้า นะครับ เก้า บน เก้า ล่างเลยนะครับถ้ารูดนะครับแล้วบนนะครับ เลขนาคราชให้รูด เก้า นะครับผม เข้ารูด เก้า นะครับ จับนะครับเลขนาคราชจาก เก้า หก กับ เก้า สอง นะครับออก เจ็ด เก้า กับ สาม เก้า ผิดไปอย่างละแต้มครับผม นะครับล่างให้รูด สอง ผิดนะครับ นะครับผม ก็ เข้าเข้ารูดนะครับเข้ารูดเก้านะครับผม กับเด่นเก้านะครับ ยังไงขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเลขนาคราชด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ